ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถตู้หมอชิดจตุจักรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันเพื่อที่จะเดินทางไป chonburi ไหนอะ เนี่ยอันนี้มีร้านกาแฟตรงนี้ด้วย ร้านกาแฟ ตึก เอ บี ซี C อยู่ฝั่งนี้ ภาคตะวันออกก็ต้องไปซื้อที่ตึก C นะครับ คือเข้าไปด้านในเราก็จะไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเพราะว่ามันจะวุ่นวายมาก <laughs> จะเสียงกันแบบยุ่งยังยุ่งยังยุ่งยัง อ่ะนี่ประมาณนี้นะ ตึก C นะครับ ถ้าใครจะไปภาคตะวันออกก็คือเข้าตึก C ได้เลยนะครับ ตอนนี้ซื้อตั๋วกันแล้วนะครับ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อยู่ที่ช่องร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบ คือเข้าไปปุ๊บอ่ะ <laughs> คนก็จะตะโกนกันเยอะแยะเยอะแยะเลยนะ นี่ไง เอ้ยคันนี้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะครับ เซเว่นจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ด้านนู้นก็จะมีเป็นศูนย์อาหารนะครับ เดี๋ยวพาแบบดูตรงนี้หน่อยหนึ่งเห็นไหม อยู่ข้างๆกับร้านเซเว่นก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ อันนี้อยู่ทางด้านซ้ายสุดนะ ถ้าสมมติว่าใครมาก็คือเดินเข้ามาแล้วก็ซื้อตั๋วอะไรต่างๆนานาเรียบร้อยแล้วก็เดินมาทางซ้ายสุดนะครับ ก็จะมีแบบประมาณนี้ มีร้านกาแฟอยู่ด้านหน้าเลยสำหรับการซื้อตั๋วของเรานะฮะ เราก็จะซื้อที่ช่อง ซี ห้า นะครับ ตึก C ช่อง ซี ห้า จะเป็นรถมินิบัสหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โรงแรมบาลีฮายนะครับ อันนี้ห้องน้ำนะ ตอนนี้ไปซื้อน้ำมานะครับทุกคนนี่ น้ำของเรา อันนี้คือเป็นบรรยากาศ เอ่อที่บริเวณนะครับ บริเวณจุดจอดรถ อันนี้คือเป็นรถที่เราจะเดินทาง กรุงเทพพัทยาก็จะเป็นรถมินิบัสนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลาอีกแป๊บนึงในการเดินทางไป ตอนนี้เวลา สิบโมงสี่สิบนาทีนะครับ เราก็เดินทางมาถึงที่แหลมบาลีฮายแล้วนะครับ อันนี้คือถ้าใครเอารถมาเอารถมาจอดที่บริเวณที่จอดรถตรงนี้นะ หรือว่าเอาไปจอดตามแบบ เอ่อ ศูนย์เหมือนแบบเป็นพื้นที่จอดรถเอกชนก็ได้นะครับ ถ้าเทียบเรือท่องเที่ยวพัทยา โอ้โห เดินทางสอง ประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับไปเดี๋ยวเราลงไป ที่ท่าเรือไปซื้อตั๋วที่ท่าเรือเลยนะ เดินยาวๆไป เพลียมากเลยกว่าจะมาถึง <laughs> คนเยอะมากวันนี้ เหมือนคนจะแบบว่าพอสมควรเลยนะวันนี้นะ เดี๋ยวเดินเราเดินไป ลงด้านล่างเลย ไปซื้อตั๋วด้านล่างเลย